เลย
ปัญจขันธา รูปขันโธ เวทนาขันโธ สัญญาขันโธ สังขารขันโธ ขันโธ ตัตถะ กะตะโม รูปขันโธ ยังกิญจิ รูปัง อะภิสังขา ปัจจตัพเพ สังขารา ทีฆา วา โอฬาริกา วา สุขุมา วา ปะณีตัง วา ยัง ทูเร วา สันติเก วา ตะเถคะตัง สัญญูหิตวา อะภิสังขิตวา อะยัง วุจจติ รูปขันโธ
ครับ ก็การประกอบพิธีทำบุญในงานฌาปนกิจศพของป้อพิรุณ กัณทศิลป์ ก็เสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ในนามของเจ้าภาพ เฮ้ย หรี่เพลงได้เร็วมาแล้ว หรี่เพลงได้เร็ว หรี่เพลงได้เร็ว ขอหรี่เพลงกันเร็วเนอะ ครับ จะได้อู้ขอบคุณแขกด้วยนะ ขอหรี่เพลงหน่อย ครับ ในนามของเจ้าภาพครับ ขอกราบขอบคุณทุกๆ ท่าน ครับ ที่ได้สละเวลามาร่วมในงานทำบุญฌาปนกิจศพในครั้งนี้นะครับ บ่มีอันใดตี้จะกล่าวตอบแทนได้ นอกจากใจ๊คำว่าขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณนักๆ สิ่งใดตี้ตางเจ้าภาพต้อนฮับขับสู้บ่โทบ่ถึง ขอได้ฮับความอภัยนะครับ สำหรับผมได้ประชาสัมพันธ์เป๋นหมดกู้อย่างนะครับ ก็ใส่กู้อย่าง บ่ถูกบ่เถยใดก็อภัยตวยนะครับเด้อ พร้อมกันนี้ขอทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม โชคดีในการ